พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาต้มหัวปลาไซมอนค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ปลาไซมอนค่ะ เซมอนเหรอ
แซลมอน แซลมอน แซลมอน
ค่ะ มาต้มปลาแซลมอนกันค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าก็บ่ถืกเนาะ โอ้ย ปลาฝรั่ง ปลาฝรั่งพี่น้องพุ้นน่ะ มาต้มกันมื้อนี้ เครื่องยายจิ๋มกะเตรียมไว้แล้วค่ะ ข่า ตะไคร้ ฮากผักชี บักพริก บักเขือเทศค่ะพี่น้อง โอ้น ผักที่สิใส่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ต้มปลาฝรั่งเด้อ แต่ว่าใส่ผักขี้ขมอีสานค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่า มันสิออกมาหน้าตาแบบใดพี่น้องคะ ไปเบิ่งกันค่ะ นึ่งข้าว อายฮวนๆ พี่น้อง กินกับต้มปลาแซลมอน พุ้นเด้ ปลาฝรั่งสิกินกับข้าวเหนียวเด้บัดนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ยายจิ๋มตั้งไฟน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเอาตะไคร้ ไอ้ฮากผักชีกับข่าใส่ก่อนค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ตำบักพริกใส่หม้อพี่น้อง หอมแดงยายจิ๋ม ยายจิ๋มตำไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ หอมแดง ยายจิ๋มตำไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อก่อนค่ะ หอม ยายจิ๋มใส่ลงไปแล้วพี่น้อง ใส่หม้อลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเอาปลาใส่ค่ะ ยายจิ๋มเอาปลาใส่แล้วพี่น้องค่ะ ต้มหัวมันค่ะ เดี๋ยวมาปิดฝาไว้ซะก่อนพี่น้อง ปรุงกันค่ะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ตามสูตรแล้วพี่น้อง คะนอ ชูรส ตามสูตรค่ะ เกลือใส่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เอาบักพริกใส่พี่น้อง บักพริกยายจิ๋มตำนะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวให้ปลามันสุกก่อนค่ะพี่น้อง เฮาจั่งมาใส่ผักค่ะ ยายจิ๋มเตรียมผักขี้ขมกับผักชีต้นหอมไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ปลามันสุกก่อนค่ะ เดือดแล้วพี่น้อง ผักชีต้นหอม ผักขี้ขมลงค่ะพี่น้องค่ะ น่ะ แล้วล่ะพี่น้อง ต้มปลาแซลมอน ใส่ผักขี้ขมบ้านเฮาพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปกินนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ สดฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้ฝรั่งปนอีสานค่ะ ฝรั่งปนอีสานพี่น้องค่ะ อันนี้แม่นตำบักถั่วเอามาแกล้มค่ะ ผักทางหลัง ยายจิ๋มต้มปลาแซลมอนพี่น้อง ใส่ผักขี้ขมบ้านเฮานี่ล่ะ เอ้า มาลองเบิ่งดู ฝรั่งกับอีสานมันสิเข้ากันได้บ่พี่น้อง ปลาฝรั่ง ผักอีสาน มาลองเบิ่งดู มันสิเข้ากันได้อยู่บ่พี่น้อง พุ้นน่ะ อายฮวนฮวนพี่น้อง ลงอันนี้ก่อน จักบาทก่อน มึงนะ ขมพี่น้อง ขมผักขี้ขมนี่ล่ะ ตำบักถั่วเป็นแจ่วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ปะโถ เนื้อปลาแซลมอน ขออนุญาตพี่น้อง ใส่มือ สิกินผักค่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ สดฮ้อนๆ มันก็เข้ากันอยู่แล้วพี่น้อง ปลาฝรั่งกับ <laughs> ผักขี้ขมบ้านเฮา เนื้อปลาฝรั่ง เบิ่งอายมัน ไอหวน มันเนอะ ก็หอม ก้างพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บผักขี่ขม เนื้อปลาก็นุ่มๆอีกแค่บาทกันนะ หัวปลา หัวปลาแซลมอนพี่น้อง เป็นเนาะ หัวมันใหญ่ตรงเนี้ยอันนี้เครื่องเดียว เครื่องนึงอยู่ฝั่งพี่ค่ะพี่น้อง อ้าว ยายจิ๋มก็มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ละเด้อพี่น้อง ยายจิ๋มก็สินั่งกินต่อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนำค่ะพี่น้อง อากาศมันก็ยังหนาว